สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Serdgames ครับ วันนี้จะมาทำการรีวิว S H Figuarts Izu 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 กันครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวพิเศษของผมนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่อยู่ใน category ที่คือ กูไม่รู้ว่ากูซื้อมาทำไม กูรู้สึกว่ามันดูสวยดีตอนมันออกมาผมก็เลย pre ไป <laughs> นะครับ เพราะว่าตัวนี้คืออย่างอย่างที่เห็นนะครับในชั้นดีคือผมไม่เคยซื้อ Zero One มาก่อนเลยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ติดตามไม่ได้ซื้อตัว figure ของ Zero One นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมซื้อตัว Izu มาทำไมเหมือนกันครับ ผมผมก็ตอนนั้นคืออังออกมาแล้วด้วยซ้ำนะครับผมก็นึกว่าแบบอังอังออกมาแล้ว แล้วผมก็ไม่ชอบอังนะครับ แล้วผมเห็นอีสุก็แบบเออตัวนี้อาจจะดีขึ้นนะครับนะว่ามันอาจจะแบบพัฒนาให้หน้าคนดูสมจริงขึ้นนะครับและยิ่งเป็นแบบนางเอกด้วยครับน่ารักอะไรพวกนี้นะก็ <laughs> อย่างที่ทุกคนคาดหวังไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเพิ่มเติมในตัว figure แล้วกันนะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ โอเค ก็นี่ก็คือเป็นกล่อง Zero One ครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับนะผมเอาไว้ห่างๆแล้วกันนะ จะได้เห็นทั้งกล่องครับนะ นี่คือตัวกล่อง Zero One นะครับจะเป็นสีขาวนะครับ ก็ดีนะครับผมว่ามันดูตัดกับพวกแบบ เอ็กเซนะครับนะ มันดูตัดกันดีนะครับ รู้สึกจะเป็นสีขาวทุกตัวปะ ไม่มั่นใจนะผมไม่มั่นใจว่าพวกแบบเมสซูโบจินอะไรมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ อย่างที่ผมเคยบอกนะผมชอบแบบสีสันหลากสีแบบเหมือนพวกบิลมากกว่านะครับ แต่ว่าสีขาวก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีกว่าออกมาดำ ออกมาดำปิดเหมือนพวกเอ็กเซนะผมไม่ชอบนะอันนี้สำหรับผมผมว่าขาวมันดูมีเอกลักษณ์มากกว่าดำนะ แต่ก็แล้วแต่คนนะครับนะฉะนั้นเราดูตัวกล่องกันดีกว่านะครับ ก็เห็นตัวนี้ก็ยังดูโอเคอยู่ครับหน้ายังดูโอเคนะครับนะ ตัว figure ผมว่าพอเห็นภาพโปรโมทก็รู้นะครับว่าจุดขยับมันน้อยนะ ซึ่งเดี๋ยวพูดถึงเพิ่มเติมนะเรื่องนั้นนะครับ แต่ว่าพอเห็นหน้าโปรโมทนะครับ อือหือ ใช้ได้นะครับใช้ได้นะภาพแต่ละอันเนี่ย ภาพโปรโมทแต่ละอันเนี่ยคือเขาบอกว่ามีหน้าสองอันนะครับนะ หน้าสองอันนะมีตัว accessory มาเพิ่มให้กับ Zero One นะครับนะเนี่ย พวกนี้นะครับ แล้วก็มีแบบโพสท่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็พอเห็นหน้าพวกนี้ก็เริ่มแบบสังหรณ์ไม่ดีแล้วนะครับนะ เพราะว่าพวกแบบทำมาเอกออกมาอย่างนี้ผมว่ามันทำมาออกมาดูยากนะ เพราะว่าในโชว์เขาแบบ พยายามทำให้ดูน่ารักตลอดเวลานะครับ แต่ว่าพอมาเป็น figure อย่างเงี้ย มึงจะดีไซน์ figure ยังไงให้ดูน่ารักตลอดเวลาวะ ผม ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ขนาดพวกแบบพวกตัวอย่างเงี้ย ถ้าไม่จดถ้าไม่จัดท่าดีๆมันดูปัญญาอ่อนได้เลยนะครับไอ้พวกไอ้พวกอย่างนี้นะ และยิ่งพอมาเป็นคนจริงๆปุ๊บแม่งยิ่งยากหนักเลยนะครับนะ แต่ว่าก็เดี๋ยวเรามาดูผล ผลของบันไดกันนะครับนะ ว่าเขาตัดสินใจแบบการตัดสินใจแต่ละอย่างออกมาเป็นยังไงนะครับคือซึ่งนี่ก็คือตัว figure ของ อิสุนะครับนะ ผมว่าตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับในบรรดา figure คนทั้งหมดนะครับที่บันไดออกมานะครับ ซึ่งก็คือตั้งแต่ดันคุโรโตะ อังแล้วก็มาตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับที่ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่แบบ ในกล้องดูดีกว่าในของจริงนะครับนะ เพราะว่าพอแบบพอมาดูในของจริงนะมันจะเห็นแบบ detail เล็กๆน้อยๆนะพวกแบบคิ้วอย่างเงี้ยเคี้ยวไม่คิ้วมันดูทุเรศนะพวกนี้นะหน้ามันดูแบบกดเป็นจุดๆๆๆๆไอ้พวกนี้นะครับนะ เพราะว่าพอคนผลเหมือนแบบพอดู detail เล็กๆน้อยๆแล้วมันจะดูไม่ค่อยดีนะผมรู้สึกนะ พอมาเป็นแบบพวกตัวอย่างนี้นะครับแต่พอพอดูในกล้องอย่างเงี้ยครับมันจะไม่ค่อยเห็น detail แบบเล็กๆน้อยๆนะครับบางจุดบางส่วนมันจะไม่เห็นนะทำให้หน้าออกมาดูดีขึ้นนะครับเห็นไหมครับผมว่าตอนเนี้ย ในกล้องเนี่ยดูโอเคมากเลยนะครับแต่ว่าพอเห็นของจริงคือแบบ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ มุมข้างออกมาโอเคนะสำหรับผมนะเพราะว่าส่วนหน้าถ้าหน้าแบบทางข้างเนี่ยเพราะว่าออกมาดูดีมากเลยนะ แต่พอแบบมองตรงผมว่ามันมีอะไรแปลกๆนะครับทรงหน้ารู้สึกผมว่านางเอกมันเขาทรงทรงหน้ากลมกว่านี้นะนักแสดงนะส่วนตัวสำหรับผมนะครับนะเพราะแก้มเขากลมกว่านี้นะอันนี้มันดูเรียวๆไปนิดหนึ่งนะครับถ้ามันทำให้มันกลมกว่านี้นิดนึงอาจจะดูดีขึ้น นิดหนึ่งนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเขาแบบ ใช้แบบเทคนิคอะไรในการปั้นนะครับนะ ซึ่ง ก็นะนั่นก็คือสำหรับตัวหน้านะมีหน้าอีกอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมพูดถึงในช่วง accessory แล้วกันนะครับนะหน้านี้ถือว่าออกมาโอเคนะครับหน้าไม่ได้ดูเอ๋อเท่าของอังครับแต่ว่าก็ออกมาดูมันดูธรรมดานะครับอันนี้เป็นหน้านิ่งๆนะครับ ซึ่งผมชอบหน้ายิ้มมากกว่านะครับอีกมาอีกหน้าหนึ่งคือเป็นแบบยิ้มนิดหนึ่งนะครับซึ่งอันนั้นพอแบบเอาโพสท่าพวกนี้มันจะดูแบบมีอารมณ์มากกว่านะครับมันเป็นแบบมี dynamic อะไรพวกนี้มากกว่านะครับคือตอนตอนนี้มันมีเงานะครับหน้าเลยออกมาดูดีนะครับถ้าถ้าผมลองส่องไฟแบบ จ้าๆนะครับนี่ครับจะเริ่มเห็นแบบ detail เล็กน้อยๆที่มันดูเออๆนะครับพอออกมาปุ๊บถือว่าก็ยังโอเคนะผมลองแบบเอาหน้าเอาไฟมาจ้องหน้านะ ผมว่าให้ประมาณแปด แปดเต็มสิบนะครับถ้าแบบสิบคือ perfect เหมือนในเหนือในโชว์เป๊ะนะครับอันนี้ก็คือออกมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนียนดูดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับผมนะซึ่งผมอยากได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีใครอยากได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเราพูดถึงเลิกพูดถึงตัวหน้านะครับแล้วเรามาพูดถึงตัว จุดขยับกันดีกว่านะครับตัว figure อย่างที่เห็นนะครับว่ามันเป็น พวกนี้มันไม่ใช่ผ้านะครับเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับฉะนั้นทำให้จุดขยับมันจำกัดพอพอสมควรนะครับและยิ่งเป็นชุดคนด้วยนะครับนะมันไม่เหมือนชุดพวกไรเดอร์ที่เขาแบบพัฒนามาเป็นสิบปีนะครับอันนี้เป็นแบบ body ใหม่นะครับ จุดขยับมันจะแบบแปลกๆนิดหนึ่งนะครับนะก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับสำหรับขาแขนสองข้างนะไม่ใช่ขานะแขนสองข้างนะครับตัวนี้ก็คือทำถือว่าโอเคนะครับเพราะมันมีนี่ครับหมุนหมุนต้นแขนนะทั้งสองฝั่ง นะครับอุ้ยเลยดูคิดเจอนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ขยับนี่นิดนึงนะครับต้นแขนนะ ก็แขนก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าอุ้ย ไม่เคยหลุดออกมาก่อนเลยชิ้นหลุดได้ด้วยโอเคงั้นเรามาดูด้านในนะด้านในด้านในเป็นสี ด้านในเป็นเหมือนไอ้นี่นะเป็น body body จังผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าด้านในมันเป็นสีไอ้นี่นะแทนที่มันจะเป็นสีขาวแบบไอ้นี่นะดันเห็นเป็นสีเนื้อคนผมก็ว่า เพราะว่าถือว่าเป็นแบบประหลาดดีนะครับนะ โอเค ก็แต่ว่าจุดตัวไอ้พวก butterfly อะไรพวกเนี้ยเอาเอามือเข้ามาขึ้นมาด้านหน้านี่คือเดี๋ยวทำไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะติดอยู่พอสมควรนะครับนะ ไปด้านหลังดูดีแล้ว ไปด้านหลังเราเราอีกฝั่งหนึ่งไหมไปด้านหลังไปได้ ประมาณนี้ครับ จุดขยับมันจำกัดพอสมควรนะมันจะเป็นแบบเอียงข้างนิดนึงนะครับ ตัวจุดหมุนนะครับนะ ไม่เหมือนไรเดอร์นะครับไรเดอร์เขาจะเป็นแบบ เข้าไปข้างในตัวนะครับ มันจะเป็นแบบ body แบบตรงๆนี้แล้วแขนยื่นออกมานะครับ แต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นแบบมีเรียวๆเข้าไปข้างในนะครับเหมือนสไปเดอร์แมนนะ แต่ว่าตัวบัตเตอร์ฟลายมันทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทำให้ยื่นด้านหน้าไม่ค่อยได้เท่านั้นนะครับนะสไปเดอร์แมนทำออกมาดีกว่า ในในด้านนั้นนะครับ นะแต่ก็เอามือออกมาวางด้านหน้าเหมือนแบบท่า pose แบบตอนยืนเฉยๆในโชว์ได้นะครับนะ ซึ่งไม่แน่ใจผมมันใช้มือนี้ได้ป่ะนะ ผมจำไม่ได้มันใช้มือนี้ได้ป่ะนะตอนโปรโมท น่าจะใช่นะครับอ๋อแล้วก็มันไม่มีมือกำนะครับตัวนี้นะผมลืมพูดไปนะไม่มีมือกำอ๋อมันมามาพร้อมมือมือนี้นะครับ ซึ่งผมก็แปลกใจเหมือนกันครับเพราะตอนแรกผมนึกว่ามันให้มือมาเยอะมากนะเพราะมันให้มือกำมือกำมาแปลว่าแต่ว่ามันไม่ได้ให้นะครับ นะ ก็ทำมันทำโพท่านี้ได้นะครับแบบเอาไว้ยืนอยู่เฉยๆนะครับนะส่วนขานะครับขาเอาเราขยับมือออกก่อนแล้วนะครับนะ ขา ขยับได้ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่ามันติดตัวกระโปรงนะครับนะ ขยับข้างได้นิดหนึ่งมันจะมีตัวนี้ครับรอยฉีกอยู่ตรงนี้นะครับนะทำให้เราสามารถขยับ ไปได้นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับนะ ก็แทนที่แบบจะติดอยู่แค่นี้ก็ขยับขึ้นไปได้นิดหนึ่งนะครับซึ่งก็โอเคนะ ตั้งขาพวกแบบโพสท่าอย่างเงี้ย อะไรประมาณเนี้ยได้นะครับนะอ๋อผมลืมพูดถึงตัวอกอกตัวแบบตัวเอวนะครับตัวเอวมันขยับได้นะแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผมแนะนำว่าอย่าก้มไอ้นี้ลงเยอะนะถึงมันจะทำได้นะแต่ว่ามันจะทำให้เนี่ยครับเห็นไหมครับ มันทำให้ตัวเนี้ยมัน ฉีกออกนะครับแล้วก็มันเอากลับมารูปเดิมยากมากนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับต้องฟอเข้าไปเลยอาจจะต้องให้ความร้อนนะถ้าทำนานๆนะ เพราะผมก็เริ่มเป็นเหมือนกันนะแต่ว่าตัวกระโปรงกระโปรงขาวมันยังพอแบบ ไอตัวไอตัวโค้ทสีขาวมันยังพอกันได้อยู่นะครับนะ ซึ่งสำหรับจุดขยับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยมีปัญหานะครับตัวนี้ผมว่าออกมาโอเคนะดูดีกว่าอังเยอะนะเพราะว่าส่วนใหญ่ Izu ในเรื่องเขาก็ไม่ได้ไม่ได้โพสท่าอะไรหลากหลายมากมายนะครับนะส่วนใหญ่ก็ยืนเฉยๆ นะครับนะซึ่งนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราพูดถึงนะครับถ้า fig ถ้าแบบในเรื่องเขาทำมาแบบยืนเฉยๆส่วนใหญ่นะครับแล้วตัว figure ก็ออกมาทำเพื่อจุดประสงค์ประมาณนั้นนั่นคือเอามายืนโพสท่าเฉยแล้วเขาจะทำออกมาเป็น action figure ทำไม นะครับนะซึ่งก็นั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าที่ว่าผมว่า ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มสำหรับคนหลายๆคนนะครับนะ เพราะว่าคือ หน้าหน้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอย่างที่บอกนะหน้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัว figure ก็จุดขยับไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับนะเพราะว่ามันติดมีข้อจำกัดของมันเยอะแยะนะครับตาม figure คนทั่วไปนะครับของบันไดนะหน้าคนไม่ดีแล้วจุดจุดขยับมันจำกัดมากฉะนั้น ผมว่าเราซื้อซื้อไอ้ตัวที่มันเป็นอนิเมะน่าจะดีกว่านะสำหรับผมนะ แต่ว่าคนอาจจะแบบอยากได้โพสท่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแบบไม่อยากซื้อหลายตัวนะครับนะ ไม่อยากซื้อหลายตัวก็แบบอาจจะอยากโพสท่าพวกนี้ อยากโพสท่าแปลกๆอะไรพวกนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัว accessory กันดีกว่านะครับ อยากจะแค่อยากได้กระเป๋าของ Zero One นั่นก็นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับนะ เราเอา figure อ๋อไอตัวนี้อ๋อผมลืมพูดอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวเท้านะครับ เท้ามันโพสท่ายาก ไม่ไม่เท่าไม่ได้เท่าพวกแบทไรเดอร์นะครับนะ เพราะว่าเขาเท้ามันถึงขยับหน้าหลังได้นะครับ แต่ว่าเนี่ยครับนะมันขยับหน้าหลังได้นะครับ มีตัวมีตัวเรียกว่าอะไร ต้นเท้าไม่รู้เรียกว่าอะไรฝ่าเท้าหรือเปล่านะครับนะซึ่งมีตัวต้นเท้าแต่ว่ามันขยับซ้ายขวาไม่ได้นะครับเนี่ยครับมันขยับซ้ายขวาไม่ได้นะครับสำหรับเท้านี้นะ หมายความว่าถ้าแบบถ้าแบบเรากางขาออกเยอะๆนะครับ มันจะโพสท่าลำบากนะสำหรับตัวนี้นะ เพราะมัน เสียงนี้เสียงยืนได้นะเพราะว่ามันขยับซ้ายขวาไม่ได้นะครับนะ ไม่เหมือนไรเดอร์นะครับไรเดอร์มันขยับเท้าซ้ายขวาไอ้พวกนี้ได้นะครับทำให้โพสท่าแบบกางขาไงกางขากางกางขากว้างๆเนี่ยครับมันทำได้แบบไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะโพสท่ายากนิดหนึ่งนะให้มันแบบยืนเฉยๆนะ ก็จะลำบากนิดหน่อยนะครับนะ ใช่ซึ่งก็นั่นก็เป็นอีกข้อเสียอีกอันหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงไม่ทำให้ขยับซ้ายขวาเหมือนกันนะมันไม่ใช่เป็นข้อจำกัดของเทคโนโลยีนะผมรู้เหมือนกันนะ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับตัว accessory ไม่ใช่ accessory ตัว figure นะครับนะต่อไปจะเป็นตัว accessory แล้วกันครับนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ accessory ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมนะผมว่าถือว่าโอเคอยู่ นะมีมือ อันนี้นับเป็นคู่ได้ไหมนะก็หนึ่งสองสามสี่ห้า คู่นะครับ สี่คู่ครึ่งแล้วกันนะเพราะว่านี้มีข้างเดียว นะมันมีมือมือนี้คือสำหรับเอาไว้ อันนี้เป็นมือถือของนะครับนะเพราะว่าเอากล่องออกเดี๋ยว <laughs> อันนี้จะเป็นมือถือของนะครับมือถอดมือถอดถอดใส่ไม่มีปัญหานะผมเลยไม่ได้พูดอะไรเท่าไหร่นะครับ นะตัวนี้ถือว่าทำออกมาโอเคนะสำหรับในด้าน คิว ซี นะครับ นะ ก็มือนี้เอาไว้ถือตัวนี่นะครับกระเป๋า นะครับนะกระเป๋าของเซราวันนะครับเผื่อสำหรับใครที่คนสนใจนะครับนะเผื่อใครแบบอยากซื้อกูอยากซื้อตัวนี้เพราะว่ากูจะเอากระเป๋ามาใส่กับเซราวัน หรือพวกนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมคนหนึ่งคิดอย่างนั้น นะก็นี่คือตัวกระเป๋านะ detail ก็นะมันไม่ได้มี detail เยอะอยู่แล้วนะสำหรับตัวนี้นะผมก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรนะ ผมไม่เคยเห็นตัวดาบจริงด้วยนะครับอย่างที่บอกนะผมไม่เคยซื้อเซราวัน นะ แล้วนี่ก็จะเป็นมือชูนิ้วนะครับซึ่งอันนี้ผมชอบ นะผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับนะมันเหมือนเป็นแบบของคูก้าเป็นเอกลักษณ์คูก้านะครับแล้วก็ตัวเซราวันก็มีเหมือนกันนะถือว่าเป็นแบบ พิเศษดีนะครับเฟี้ยวดี นะแต่มันควรให้มาในตัวเซราวันแรกนะผมว่าผมว่าการตลาดแบบ tactic อย่างนี้ผมว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะต่อไปก็มืออย่างที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นมือถือของนะครับเอาไว้ถือกระเป๋า หรือถือของอย่างอื่นนะผมไม่แน่ใจว่าถืออะไรได้บ้างนะถือ lightsaber ได้หรือเปล่าวะเฮ้ยถือ lightsaber ได้ปะ <laughs> ถือได้ด้วยวะ I am a Jedi นะครับ <laughs> เอาวางข้างๆดีกว่า เพราะว่ามันดูตลกดี นี่เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ก่อนหน้านี้นะ เพราะเนี่ยครับเท้ามันเท้ามันเท้าผมว่ามันทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะยิ่งเป็นส้นสูงด้วยนะครับนะ มันจะทำให้เท้าคือเท้ามันเล็กนะครับทำให้การตั้ง balance มันยากนิดหนึ่งนะครับนะ โอเค ต่อไปเราก็จะ เป็นมือนี่นะครับอารุโตจาไนโตะนะครับนะ ก็เป็นมือสำหรับมุกของตัวพระเอกนะครับนะ มีข้างเดียวเหรอ มีข้างเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้มือน่าจะเป็นมือเอาไว้ถือ อันนี้อีกฝั่งนะครับนะ ให้ผมเดานะ แล้วก็มีมือแบแบสุดๆเลยนะครับ อันนี้นะ ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ แล้วต่อไปก็เป็นมือจิ้มตูดนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันใช้ตอนไหนนะ ผมไม่ ผมเพิ่งรู้ว่ามี Izu มีอย่างนี้ในโชว์ด้วยนะครับนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น main dish ของเรานะครับ ซึ่งก็คือตัว lightsaber นะครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นตัวหน้ายิ้มนะครับ ของ Izu นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนแล้วก็มา พูดถึงหลังจากเปลี่ยนดีกว่านะครับนะ เราจะได้เห็นแบบของจริงแบบในภาคสนามอะไรพวกนี้เลยนะครับ ก็นี่ครับก็คือถอดออกแล้วก็ใส่เข้าใหม่นะครับ ง่ายๆนะครับ ผมอยากได้แบบทั้งหัวมากกว่านะ เพราะว่ามันอย่างนี้มันจะมีนี่ครับจุดลายอย่างนี้นะ เพราะเพราะถ้ามันทำอย่างนี้มันจะมีแบบลายออกมานะครับมีรอยรอยแตกออกมานะ ผมว่าอยากได้ได้ทำทั้งหัวออกมาน่าจะดีกว่านะ แต่ว่าก็บันไดนะครับเขางกเนี่ยนะของเขานะโอเคก็อันนี้จะเป็นหน้ายิ้มนะครับของ Izu นะครับ จะเห็นว่าในกล้องเนี่ยครับถ้าแบบมีมี ไฟฉายมีเงาเนี่ยครับออกมาดูดีมากนะครับนะ แต่ทันทีที่แบบ ทันทีที่แบบเอาไฟส่องด้านหน้านะครับ ผมว่าคิ้วมันชัดเจนเกินนะสำหรับหน้านี้นะ อีกอันหนึ่งคิ้วมันมันไม่ดูชัดเจนขนาดนี้นะครับ อันนี้มันดู มันคิ้วออกมาเข้มแล้วมันดูเออๆนะ ผมไม่รู้ทำไมนะสำหรับผมนะ แล้วก็ใกล้ๆนะฮะจะเห็นว่า detail มันเป็นจุดๆนะครับ อย่างเทคโนโลยีปกติของบันไดนะครับ แต่ว่าพอมองใกล้ๆมันดูไม่มีความเป็น Izu ไม่มีความเป็นตัว ของนักแสดงนะครับ ไม่มีหน้านักแสดงติดมาเลยนะ ซึ่งผมก็ ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับนะ แต่ว่าหน้าเนี้ย หน้าเนี้ยผมว่ามองใกล้ๆมันยังแบบพอมองออกอยู่นะ แต่หน้านี้ไม่ไม่เลยครับ เนี่ยไม่รู้ทำไมนะ ผมไม่รู้มันต่างกันตรงไหนนะ ทำไมมันถึงไม่ได้นะครับ แต่ถ้าห่างๆเนี่ยถ้าห่างๆเนี่ยผมว่าใช้หน้านี้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าอยากถ่าย close up ผมว่าต้องใช้หน้าธรรมดาจะดูดีกว่านะครับ ก็สรุปนะครับ ผมให้ดูทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่น่ามีพลาดอะไรแล้ว ก็สรุปนะครับสำหรับตัวนี้ผมว่าถ้าใครไม่ได้เป็น ถ้าใครเป็นแบบอยากเก็บ Zero One เพราะชื่นชอบซีรีส์อะไรพวกนี้นะ ผมแนะนำว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่โอเคอยู่นะ ซื้อ Zero One ซื้อตัวนี้แล้วก็พอนะครับสำหรับใครที่แบบไม่สนใจอะไรเท่าไหร่นะครับ อยากเอามาตั้งโชว์เฉยๆนะ หรือถ้าอยากตั้งโชว์เฉยเออ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ choice สำหรับผมนะครับเอาสรุปแล้วกันนะครับผมสำหรับผมนะตัวว่าตัวเนี้ยไม่ใช่ choice ที่ดีนะครับสำหรับการ ตั้งโชว์ Zero One นะครับนะเพราะว่าถ้าอย่างที่บอกนะครับจุดขยับจุดขยับมันจำกัดมากนะครับนะแล้วก็หน้าทำออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนตัวส่วนตัวสำหรับผมถ้าผมจะตั้งโชว์ Zero One ผมซื้อตัว Figuarts ตัวนี้นะครับแล้วผมก็ซื้อตัวไอ้ที่มันเป็นหน้าอนิเมะน่าจะดีกว่านะครับถูกกว่าด้วยนะอันนั้นรู้สึกจะอย่างมากก็พันหนึ่งนะครับอันนี้ สองพัน กว่านะ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ซึ่งไม่ค่อยคุ้ม <laughs> นะครับนะ แต่ถ้าใครอยากได้ Izu เอ็กซ์อะไรพวกนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับจุดจุดขยับจุดขยับมันจำกัดมากนะครับแล้วก็ขามันตั้งท่าได้น้อยนับน้อยกว่าไรเดอร์ทั่วไปนะครับนะก็คืออย่างมากมันจะมีท่าตั้งโชว์อย่างเงี้ยครับก็คือเป็นท่าไอแบบหุ่นยนต์วิ่งนะฟิวอย่างเงี้ยครับ มันทำทำได้นะ แต่ว่าทำทำไมนะครับ Izu นะ หน้าก็ทำออกมาถ้าใครแบบอยากได้หน้าสมจริงนะผมว่าตัวนี้ออกมาไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องรอรอหาพวกแบบ custom อะไรพวกนี้นะถ้ามีแบบหน้า custom ออกมาแล้วมาเปลี่ยนได้ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ perfect พอสมควรนะแต่สำหรับตอนนี้ผมว่า ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับนะซื้อตัวอนิเมะไอหน้าอนิเมะดีกว่านะครับ ใช่ก็แค่นี้แหละครับเราขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเดี๋ยวต่อไป เราน่าจะเป็น mafex Miles Morales นะครับนะซึ่งเพราะว่ามันออกมาพร้อมกันเลยครับสามสองตัวนี้นะ ช้าชิบหายนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็น่าจะมีไอตัว จี โอ อุมาฟอร์บนะครับนะ แล้วสำหรับใครที่สงสัยว่าผมจะเก็บ Zero One ไหมคำตอบคือไม่นะโอเคขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้แล้วกันครับบ๊ายบาย